นี่ครับ วันนี้ครับงานที่เป็นแบบนี้นะครับ ช่างมือใหม่นะครับ หรือว่าเข้าเครื่อง milling ใหม่ๆก็อาจจะเจอนะครับเนี่ยครับ เวลาเราปาดชิ้นงานนะครับ นี่ เห็นไหมครับ เหมือนผิวมันเอียงๆครับ ถ้าเราเอาฉากวัดดู กรณีนี้เกิดขึ้น เนื่องจากนะครับ tool เอียงนะครับ แกน Z เอียงนะครับ แกน Z ของเครื่องเอียง ส่วนมากมักจะเกิดกับ diameter tool ที่มี diameter ไม่ได้ใหญ่เท่ากับชิ้นงานก็คือไม่ได้ปาดทีเดียวนะครับ ไม่ได้ปาดทีเดียว นะอาจจะเดิน tool สองรอบนะครับนี่เพราะว่า tool อาจจะเล็กกว่าในกรณีดอกกัดหรือว่าหัว face ที่เราไม่สามารถปาดได้นี่ครับต้นเหตุต้นตอของปัญหา เวลาเราปรับศูนย์เห็นไหมครับ มันศูนย์มันตรงอยู่แต่เราต้องทำตัวนี้ด้วยนะครับ วันนี้ผมจะทำให้ดูคร่าวๆนะครับว่า ต้องปรับส่วนไหนรู้ปัญหานะครับ ต้องปรับส่วนไหนนะครับ จะได้ปรับแกน นะครับ ให้ ได้ฉากนะครับนี่ ตัวนี้นะครับนี่คือตัวที่ผมกำลังชี้อยู่ ก็คือมันจะมีอยู่ สองแกนเนาะนะครับ เอียงซ้ายเอียงขวากับ แล้วก็คว่ำกับเงยนะครับ อันนี้มา เอียงซ้ายขวาก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับเราคลายล็อกแล้วก็ใช้ไดแอนนะครับในการตั้ง นะครับ เอาแกนนี้ก่อนนะครับ คลายแบบนี้เลยนะครับ อาจจะไม่ได้ คลิปนี้อาจจะไม่ได้ทำให้ดูตอนขั้นตอนการตั้งเคาะ หมุนปรับละเอียดมากเท่าไหร่นะครับ แต่บอกวิธีแนวทางว่าต้องปรับตรงนี้นะครับนี่ อันนี้คลายสกรูสี่ตัวนี้ก่อนนะครับ ไม่ให้หลวมมากนะครับ หลังจากนั้นเราจะใช้ประแจหมุนตรงนี้ครับนี่ ตรงนี้นะครับเอียงซ้ายขวาตรงนี้ให้มัน ทีนี้เราทำการปรับนะครับ แล้วก็ดูไดแอนไปด้วยนะครับ ผมจะใช้เป็น ตัวไดแอน 0.002 นะครับ ในการปรับนี่นะครับ ดู ซ้ายขวานะครับ ก็คือให้มันเท่ากันนั่นเองนะครับ คนที่รู้จักไดแอนก็น่าจะ เข้าใจอยู่แล้วนะครับ เอาเช็คนะครับอาจจะไม่ได้ตรงศูนย์ นะไม่ตรงศูนย์นะครับเอาตรงไหนก็ได้นะครับเอาขีดไหนถ้าฝั่งนี้ขีดไหน ฝั่งนู้นก็ขีดเดียวกันนะครับ นะพอเสร็จแล้วก็ล็อกนะครับ แนวแกนนี้ นะ ก็คือ ถ้าเป็นไดแอนตัวเมื่อกี้ก็ 2 ขีดก็ได้นะครับ 2 ขีดก็ 0.004 นะอันนี้งานหยาบนะครับ เอาแบบงานหยาบเนาะถ้าละเอียดก็ต้องเอาเป๊ะๆนะ อันนี้งานหยาบ หลังจากนั้นครับนี่แกนเขาเรียกว่ากระดกนะครับ คว่ำเงยนะครับ คลายน็อต3ตัวนี้แล้วก็สกรู3ตัวนี้แล้วก็ใช้ตัวข้างบนนะตัวข้างบนจะเป็นตัวปรับนะครับอันนี้ นะครับปรับไปเรื่อยๆครับแล้วก็ไดแอนเช็คไปด้วยนะครับ นะครับ ถ้าฝั่งนี้อยู่ขีดไหนฝั่งนู้นก็ต้องอยู่ขีดเดียวกันนะครับไม่จำเป็นต้องอยู่ศูนย์นะครับไม่จำเป็นต้องตั้งไว้ที่ศูนย์ก็ได้นะครับ ดูนะครับอันนี้ก็ประมาณ ขีดที่1นะครับขีดที่1 0.002 นะครับ ทีนี้ผมจะพลิกไปฝั่งโน้น นะพลิกไปฝั่งโน้นนะครับ เป้าหมายเราไม่เกิน2ขีดนะครับ เมื่อกี้อยู่ขีดที่1ทีนี้ถัดมาน่าจะอยู่ขีดที่2นะครับเอาก็ต่างกันประมาณขีดหนึ่ง เสร็จแล้วก็ล็อกครับ3ตัวนี้เหมือนเดิมนะครับ ล็อก3ตัวนี้ ส่วนตัวข้างบนเนี่ยจะเป็นตัวปรับเพื่อให้มันหมุนนะครับให้ไม่ให้มันหมุนงุ้มหรือเงยนะครับส่วน3ตัวนี้จะเป็นตัวล็อกเนาะ นะครับน้องๆนักเรียนหรือว่าช่างมือใหม่ เสร็จนะครับได้แล้วนะครับ เอียงซ้ายขวานะงุ้มเงยเนี่ยเราได้อันตั้ง นะครับได้แล้วหลังจากนั้นก็เอาปากกาขึ้นนะครับทีนี้เราจะลองกัด ดู คลิปนี้ก็ พอดีเลยครับนี่ ก็จะตั้งปากกาให้ดูไปด้วยเลยนะครับสำหรับ ช่างกลมือใหม่ทุกท่านนะครับหรือว่าน้องๆนักเรียนนักศึกษานะครับ ผมจะใช้เป็นไดแอนตัวนี้นะครับนี่ตัวเดิมนะครับ 0.002 นะครับ นี่ตัวนี้ นะครับ ความละเอียดอยู่ที่ 0.002 เนาะก็อุปกรณ์ อันนี้ผมจะใช้ฉาก ในการตั้งปากปากกานะครับแล้วก็ จะมีการตั้งที่ปากปากกา ด้วยนะครับ คืออะไร ก็คือผมจะใช้ฉากเนี่ยจับที่ปากปากกาแล้วก็ไดแอนลากที่ฉากนะครับ เพราะว่าปากปากกาเนี่ยอาจจะมีร่องรอยการใช้งานนะครับ นะครับ อาจจะ ไม่ smooth เนาะ แต่ว่าผมก็จะ ตั้งฉากแล้วเอาฉากออกแล้วผมก็จะตั้งที่เอาไดแอนไปวิ่งที่ปากปากกา ซ้ำอยู่นะครับ ส่วนวิธีการทำตัวนี้ก็คือ เราก็ใช้ไดแอนเข้ามาครับเข้ามาแตะแล้ววิ่งอันไหนเข็มมันตีตามเข็มก็แสดงว่า มันชิดนะครับอันไหนตีทวนเข็มก็แสดงว่ามันห่าง เราก็ใช้เนี่ยครับอาจจะเป็นแท่งทองเหลืองหรือว่าค้อนยางนะครับเคาะนะครับเราจะยังไม่ล็อกปากกาให้แน่นมากเนาะ โดยปกตินะครับช่างเขาก็จะค่อยๆเคาะ ไล่นะครับ ก็เหมือนกับการตั้งสี่จับอะครับคล้ายๆกัน นะ ถ้ามันเกินนะครับบวกเกินก็คือมันตีตามเข็มนาฬิกาเยอะเราก็เคาะ ฝั่งนั้นออกนะครับ เคาะไปเรื่อยๆปรับไปเรื่อยๆนะครับอันนี้เดี๋ยว ไม่ได้ทำให้ดูว่าครับว่า ปรับไปกี่ขีดเคาะไปเท่าไหร่แบบไหนอันนี้พูดให้ฟังว่าก็ปรับเคาะไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ทำแบบคร่าวๆเนาะ วันนี้เป้าประสงค์ผมก็คือ ให้รู้ว่าขั้นตอนมันมีอย่างนี้นะครับอาจจะไม่ได้ ทำอธิบายขั้นตอนให้ละเอียดมากนะครับ นะครับก็พับไปเรื่อยครับเคาะไปเรื่อยๆครับ จนกว่าเข็มมันจะเริ่มนิ่งนะครับก็คือ เริ่มได้นะครับ เป้าหมายเหมือนเดิมครับ งานหยาบๆถ้างานหยาบก็ ไม่เกิน2ขีด ของไดแอนตัวนี้นะครับไอแอนตัวนี้นะไม่ใช่ตัวอื่นนะครับเอาตัวนี้ตัวที่มีค่าสเกล 0.002 ก็คือถ้า2ขีดก็ 004 นะครับ เพราะว่า งานที่ผมจะกัดก็คืองานที่ผมวัดให้ดูตอนต้นคลิปอะครับอันนี้ผมจะปาดหน้าเฉยแต่ทีนี้ก็เลยแถมนะครับตั้ง ปากกาด้วยนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ย ไม่เคยได้ตั้งเลยนะครับมีแต่กัดอย่างเดียวอย่างนักเรียน นะครับที่เรียนอยู่ในสาขาช่างกลโรงงานเนี่ยบางคนก็เขาตั้งไว้แล้วกัดอย่างเดียวนะครับอันนี้ต้องเช็คแบบนี้นะครับ วิธีนี้ก็ นะครับนี่ครับพอใช้ฉากเสร็จแล้วผมก็จะมาตั้งกับ ปากปากกาด้วยนะครับแต่ปากปากกามันมีร่องรอยนะครับนิดหน่อยนะครับ นี่ครับ ก็ประมาณนี้เข็มมันตีลงมาเห็นไหมครับที่แรกมันตีขึ้นตีลงแสดงว่าผิวไม่ค่อยเรียบเนาะเรียบร้อยครับ นะครับเอาหมุนออกเรียบร้อย อันนี้คือวิธีการตั้งนะครับลากไปมาแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ ทีนี้ เมื่อเราตั้งนะครับ แกนของแกน Z เรียบร้อยปากกาเรียบร้อยนะครับ นะ ก็ทำการล็อกนะครับ ปากกานะครับให้เรียบร้อย นะครับ ก็จะมา ทำการกัดดูนะครับ เห็นไหมครับตั้งที่ปากปากกานะครับกับตั้งที่ฉากนะครับผมทำให้ดูทั้งสองแบบเลยนะครับส่วนรายละเอียด อื่นๆนะครับก็มีเนี่ยครับ ต้องใช้เป็น วัสดุ นะครับ ที่เคาะแล้วเหล็กปากกาไม่เสียหายเนาะ ใช้เป็นทองเหลืองเนาะ นะครับผมก็จะใช้ไดแอนอีกตัวหนึ่งนะครับ นะใช้ประแจนะครับ เคาะไปด้วยล็อกไปด้วยนะครับขั้นตอนมันเนี่ย มันค่อนข้างที่จะซับซ้อนนะผมก็เลยไม่ได้ทำรายละเอียด ให้ดูตรงนี้นะครับ ให้รู้ว่าต้องมีการตั้งนะไม่ใช่จะใช้อย่างเดียวเห็นไหมครับปากกาก็จะได้ตามแนวแกนนี้ส่วนหัวงุ้มเงยก็จะได้นะครับ ซ้ายขวาก็จะได้ศูนย์อันนี้ทุกอย่างได้ศูนย์แล้วนะครับ พอทุกอย่างได้ศูนย์เรียบร้อยก็ คือพร้อมนะครับในการทำงานนะครับอันนี้ไม่ได้ศูนย์ 100% นะฮะ นะทีนี้มา ลองกัดดูครับงานชิ้นเดิมนะครับ แบบเดิมเลยนะครับก็จะกัด เป็นให้เป็น2 สเต็ปเหมือนเดิมนะครับไม่ได้เดินปาดทีเดียวนะครับไม่ได้เดินปาดเพราะว่า tool เราไม่ได้ใหญ่ ที่จะปาดทีเดียวได้นะครับในกรณีนี้นะครับในกรณีที่ต้นคลิปที่บอกว่ามันทำไมเป็นร่องอยู่ตรงกลาง แต่ตัวนี้ก็ยังเป็นเส้นเห็นอยู่นะครับเห็นเป็นเส้นแต่ว่าพอเอาฉากไปวัดเนี่ย มันก็จะเป็นผิวเดียวกันเลยนะครับ แค่เป็นเส้น tool ก็ตามคลิปเลยนะครับก็จะค่อยๆปาด นะครับ ให้มันเป็น เหมือนที่ เราตั้งเป้าหมายไว้ที่ต้นคลิปนะครับ เห็นไหมครับปาด นะครับ แบบนี้นะครับดูว่า มันจะเป็นยังไงนะครับ แล้ว เห็นไหมครับยังเห็นเป็นแนวนะครับยังเห็นเป็นแนวระหว่างซ้ายกับขวาอยู่แต่ผิวเนี่ยเห็นไหมครับ เรียบทั้งซ้ายและขวาเรียบเสมอกันนะครับนี่